สำหรับใครที่แบบเป็นหนักๆนะครับ อาจารย์ขอ5โรคนะ ขอเอาแบบหนักๆเลยนะครับ1เบาหวานเปื่อย ถ้ารักษาที่ไหนไม่หายแล้วทักมาหาอาจารย์ได้นะครับ อาจารย์ไม่ให้มาที่ตำหนักที่บ้านอาจารย์หรอก นะครับ ทักมาเนี่ยอาจารย์จะส่งยาไปให้นะครับ เรามาคุยรายละเอียดว่า1 2 3ต้องถ่ายก่อนกินยาอาจารย์ขอคลิป1คลิปนะ หลังจากหายแล้วอาจารย์ขออีกคลิปหนึ่งนะ อาจารย์ขอต้องการเคสนะครับ เอาพูดตรงไปตรงมาเลยนะครับ ถ่ายภาพนิ่งอาจารย์ด้วย ให้อาจารย์ด้วยนะครับ นั่นแหละสิ่งที่อาจารย์ ขอชื่อนามสกุลนะครับเนาะบางครั้งถ้าใครเคยทำแท้งอาจารย์ต้องเน้นย้ำนะครับ ใครเคยทำแท้งต้องส่งลูกไปเกิดก่อนนะ ต้องคนที่ทำแท้งต้องเป็นผู้ส่งไปเกิดนะครับ ให้อาจารย์ส่งไปให้ไม่ได้นะครับ กรรมใครกรรมมันใครที่ทำแท้งต้องรับผิดชอบร่วมส่วนนั้น แต่พิธีลอยกรรมใครที่เข้ามา ในโครงการรักษาฟรีของอาจารย์แล้วอาจารย์จะลอยกรรมให้ฟรีทุกคน นะครับ แต่ว่าถ้าทำแท้งมาอาจารย์ต้องให้แนะนำให้ ทำพิธีนะครับ ต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำพิธีนะ ส่วนสมุนไพรทุกอย่างในอาจารย์ให้ฟรีหมด ฟรีทุกอย่างแม้แต่ส่งไปอาจารย์ก็ส่งให้ฟรี นะครับ อาจารย์จะดูแลให้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ให้ สุขภาพดีหายดีแล้วก็ต้องช่วยอาจารย์ด้วยนะต้องรู้จักออกกำลังกายด้วย ต้องเหล้าต้องไม่กินนะครับ พวกบุหรี่ถ้าเลิกได้ก็ต้องเลิกนะครับ มันต้องช่วยกันทั้งทุกอย่างนะครับ พ่อแม่ก็ต้อง ลูกหลานอะไรที่ดูแลก็ต้องดูแลพวกนี้ด้วยนะครับต้องช่วยกันนะครับเนาะอาจารย์ก็จะบอกหลายๆอย่างอยู่ครับว่าให้กินอะไรเสริมนะครับ ต้องทานผักนะงดเนื้อสัตว์นะอะไรอย่างเงี้ยทานให้เน้นปลา อาจารย์ก็จะมีแนะนำวิธีการแนะนำให้นะครับ เราจะเป็นแบบธรรมชาติบำบัดนะพี่น้องนะ ประมาณนั้นแหละนะครับ พี่น้องได้เลขยัง506เขียนให้พี่น้องเราหน่อยนะครับ เขียนเป็นตัว อักษร
ว่าตรงกับเลขฝันเลยป๋า
นะครับ
ฝัน956
นะเอามาอีกแล้ว
เออ
แม่พอลลี่ฝันได้956เด้อ956เอาไปตัดแต่งเอา ไปแปลงเอาไปตัดแต่งแปลงเอานะครับ อย่าหวังแค่จะถูก3ตัวเนาะเอา2ตัวก็หรูแล้ว บางคนหวังแต่ได้แต่เยอะๆนะครับ ประมาณนี้แหละ
โอ้ยอิ่ม มองตา
ใครที่อยากจะเข้าร่วมโครงการรักษาฟรีนะครับ คนป่วยผู้ยากไร้ยากจนฟรีนะครับ ก็ ทักมาทางหมอน้ำนะทางแอปฟ้าหรือทางแอปดำแอปแดงก็ได้นะครับ ใช่2ตัวพอใจแล้วค่ะสาธุจ้า2ตัวก็รู้แล้วเนาะนะครับ2ตัวก็ เอาหลักพันหลักหมื่นนี่ก็รู้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องหวังเอาเงินแสนนะครับ บางครั้งก็บุญกรรมเราไม่เท่ากันนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ ทรัพย์สมบัติเรามาจากไหน มีใครรู้บ้าง บางคนยังไม่รู้นะครับ บางคนยังไม่รู้ว่าทรัพย์สมบัติเรามันมาจากไหน ทรัพย์สมบัติของเรานะครับ มาจากบุญที่เราสร้างตั้งแต่อดีตชาติยันชาติปัจจุบันนะครับ บุญนี่มันมีหลายส่วนนะครับ บุญที่เป็นโภคทรัพย์นะ บุญจากการให้ทานคือทรัพย์สมบัตินะ บุญจากการรักษาศีล บุญจากการนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยมันคนละส่วนนะ บุญจากการให้ทานคือทรัพย์สินเงินทองนะครับ บุญจาก การรักษาศีลคือการเก็บเงินให้อยู่ เห็นไหมครับ เวลาเราขาดศีลข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเงินมักจะรั่วนะครับ เก็บเงินไม่อยู่ บางคนเนี่ย ติดเด็กนะครับ <laughs> ผิดศีลข้อ3นะครับ ไม่อยู่กับลูกกับเมียครับไปไหลมีกิ๊กมีกักมีเมียนงเมียน้อย สุดท้ายเงินก็เก็บไม่อยู่นั่นแหละครับ บางคนติดสุราเมรัยก็ผิดศีลข้อ5ก็เก็บเงินไม่อยู่นะครับ อาจารย์ถึงเน้นย้ำนะครับว่าทานศีลภาวนาไม่มีอะไรที่ ได้เยอะกว่ากันน้อยกว่ากันนะ บางคนเข้าใจผิดว่าไม่ต้องไปเดินสายทำบุญหรอกนะนั่งสมาธิ รักษาศีลอยู่บ้านก็ได้บุญยิ่งกว่าไปให้ทานอีกนั่นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะ สิ่งที่มันถูกต้องคือทานศีลภาวนาต้องอยู่ควบคู่กันไปนะครับ ไม่มีอะไรที่ดีเด่กว่ากันนะครับ ทุกอย่างต้องไปควบคู่กัน ทานก็คือการให้ทานนะครับ การดูแลการให้ทานการแบ่งปันนี่คือเป็นโภคทรัพย์เป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับ ส่วนศีลนะครับเป็นผู้เก็บเงินนะครับ ใครมีศีลมีทานแล้วก็หาเงินเก่งไม่พอก็มีคนดูแลเงินเราด้วยก็คือมีศีลนะครับ อันที่สามก็คือสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเนี่ยคนที่มีสมาธิมักจะเกิดปัญญามีสตินะ เราก็จะแก้ปัญหาอะไรได้ง่ายนะครับ เวลาการทำงานหากมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็แก้ง่ายนะครับ มันจะเกิดปัญญานะครับ ทานศีลภาวนาจึงเป็นเหมือนดัง การหาเงินที่มีกินมีใช้ตลอดไป นะประมาณนั้นนะครับมัน